แม่นหยังอีกเนาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับ มาตัดไม้นะครับ ไปค้ำนะครับ ต้นยางนานะครับ ช่วงนี้ลมมาแฮงครับ หว่างสองสามมื้อนะครับ เฮ็ดต้นยางนามันโอนเอ็นนะครับ ล้มไปเลยก็มีนะครับ มื้อนี้บ่าวสลามจะสิพาพี่น้องมาตัดไม้สร้างไพนะครับ เอาลำพอดีนะครับ เอาไปเฮ็ดหลักนะครับ ประคองนะครับ มัดเสือกมัดฟางไว้นะครับ เพื่อให้มันพ้นนะครับ ช่วงลมพายุแฮงๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับก็จะได้โตซอยเด้อครับเด้อ ขอเกริ่นขอท้าวความหลังไปจักหน่อยนะครับ ตั้งแต่สมัยนะครับ หัวเล็กเด็กน้อยนะครับ ไปตัดไม้นำอีพ่ออีแม่นะครับ ก็ใช้มีดใช้พร้านะครับ พอตัดนะครับ ต้นแรกนะครับ สำหรับไม้ไผ่หรือไม้สร้างไพ ไม้ไผ่ใหญ่ ไม้ขึ้นชื่อไม้ไผ่แหละครับพี่น้อง ทางนอกนะครับ จะเริ่มตัดนะครับ สิอยู่ประมาณนะครับ 50 เซนนะครับ พอลำต่อไปนะครับ ก็สิตัดสูงสูงสูงขึ้นไปเรื่อยนะครับ พอยุคสมัยนะครับ ซุมื้อนี้นะครับ ง่ายแฮงครับพี่น้อง สามารถที่จะนะครับ ใช้เลื่อยนะครับ ไร้สายนะครับพี่น้อง เป็นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มอเตอร์เป็นบรัชเลสนะครับพี่น้อง ความร้อนนี่บ่ต้องเว้าถึงนะครับ โดนครับ เทื่อเครื่องจั่งสิตัด เครื่องจั่งสิร้อนนะครับ เพราะว่านะครับ การทำงานนี่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็นี่เห็นบ่พี่น้อง การตัดนะครับ มันเป็นอีหยังที่ โอ้ สุดยอดแฮงนะครับ บ่แม่นว่านะครับ สิตัดแล้วก็ต้นไผ่นะครับ ตอไผ่มันสิสูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ฮอดกอทางในนี่ได้ตัดเกือบเป็นเมตรนะครับ มื้อนี้ครับก็เลยได้โตซอยนะครับ เป็นเลื่อยนะครับ อาซุกะเนาะพี่น้องเนาะ มาตัดนะครับ เอาตำเตี้ยเลี่ยดินไปเลยครับพี่น้องครับ หลายคนก็จะคิดว่าแม่นแล้วตัดแต่ต้นน้อยๆ นะครับ ลำน้อยๆ เบิ่งครับ ตัวนี้เป็นไม้ไผ่หนามครับพี่น้องครับ ไผ่หนามนะครับ ไว้สานซุ่มสานหวิงสานกระตงกระต่ากองข้าวนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งติ ตันคูรูนะครับ คันใส่มีดพะโต้ก็จนเกียบบานพุ้นแหล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ จนบานจนบินกันว่ากันไปนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง ไผ่หนามแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะตัดแต่งกิ่งได้เลยนะครับ มีแต่ต้นตันๆ นะครับพี่น้อง เหง้ามันแข็งๆ นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องนะครับบ่อยากทำลายหรืออยากตัดแต่งกิ่งไว้ถ้าเบิ่งนะครับ เวลาเราเข้าไปตัดนะครับ กอถัดไปข้างในมันก็จะเข้าง่าย แล้วก็บ่เกะกะนะครับ บ่มีหนงมีหนามนะครับ ต้นใหญ่ๆ ตอใหญ่ๆ สูงๆ เห็นบ่ครับพี่น้อง ถ้าเฮาสิไปตัดนะครับ ตัวข้างในนี่ก็ตัดยาก ถ้าเฮาเริ่มจากข้างนอกนะครับ ตัดให้มันสวยงามนะครับ แต่งกอให้มันสวยๆ นะครับ บ่แม่นว่าแต่ไผ่หนามนะครับ ไผ่ทุกชนิดครับพี่น้อง เลื่อยโอซุกะนี่สามารถที่จะทำการนะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เฮ็ดให้มันสวยงามได้นะครับ ในการใช้งานของเฮาเองนี่แหละครับพี่น้อง เวลาเฮาเข้าไปนะครับ ไปตัดไม้มาใช้สอยนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็จะสะดวกสบายง่ายเฮานะครับ บ่แม่นว่าจะตัดได้ไม้ไผ่นะครับพี่น้อง ตัดไม้เฮ็ด ถ่านเฮ็ดเตานะครับ ถังซีโร่นี่ โอ้ สำบายเลยครับพี่น้อง ผู้หญิงก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง เห็นบ่ บ่าวสลามจะตัดแบบจำเหง้าจำเหง้าเลยนะครับ มีดอยู่ทางข้างนี่ไว้ตัดแต่พวกแหนงพวกหยังมันครับพี่น้อง เมื่อยก็น้อยลงนะครับ สำบายก็หลายขึ้น เบิ่งติละ มีแต่ตอตันๆ นะครับ เอา เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เบิ่งพิจารณาซอยกันนะครับ นี่ กลับเข้ามานะครับ ตัดไม้สร้างไพรนะครับ ผมเลือกลำพอดีนะครับ เพื่อจะไปค้ำต้นนะครับ ประคองต้นยางนานะครับ ที่สวนเฮาเองเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งติล่ะ พอเฮาตัดนะครับ มันก็จะสวยงามนะครับ หน่อไผ่นะครับ ที่จะเกิดขึ้นใหม่ มันก็จะขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามันจะผุพังได้เร็ว แล้วก็เฮ็ดให้หน่อใหม่มันแทรกขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่สำคัญก็สวยงามนะครับ ผมก็จะใช้มีดนะครับ มาเซาะพวกตาพวกหยังออกนะครับ เฮาเอาลำที่ส่ำแขนเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะเอามานะครับ เฮ็ดเป็นหลักนะครับ ประคอง โอ้ย สองสามมื้อบางหันนี่ลมจะแม่นแฮงคักเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับหลักที่เฮาจะเอาไปประคองนะครับ ไม้ยางนาเฮาก็จะใส่แค่เมตร 50 นะครับ เพื่อฝังดินอยู่นะครับ ประมาณ 50 นะครับ แล้วก็เหลือขึ้นมาเมตรหนึ่งนะครับเด้อ ใส่เลื่อยนะครับ ตัดแป๊บเดียวครับ จวกจวกจวก คราวเดียวเลย บ่ได้เมื่อยยากนะครับ ลงมาไฮ่มานา มาตัดแต่งกิ่งนะครับ ไฮ่นานะครับ หัวไฮ่ปลายนาเฮานี่ก็มาผู้เดียวก็แล้วแล้วครับพี่น้องครับ เบิ่งติละ แป๊บเดียวนะครับ บ่ถึงชั่วโมงครับ ไม้ตั้งสามสี่ลำนะครับ ถ้าออกแฮงก็เมื่อยพอสมควรนะครับ ตามยุคตามสมัยครับ มีของดีก็บอกต่อกันไป จั่งซั้นล่ะครับพี่น้องครับ นี่ผมก็จะเอาไปทำการนะครับ เหลาแหลม แล้วก็จะเอาไปนะครับ ประคองนะครับ ต้นยางนาต่อไปเด้อครับเด้อ นี่พอมาถึงสวนเด้อครับพี่น้อง เฮาก็แหลมจักหน่อยเพื่อจะให้มันสามารถที่จะตอกลงได้เด้อครับ มันเป็นดินทรายครับ แล้วก็ต้นยางนาบ่ทันถึงปี แต่มันก็โซนนี้จะงามกว่าหมู่นะครับ ก็เฮ็ดให้ใบให้หยังนี่มันหลาย ลมพัดมามันก็เลยโอนเอนนะครับ เพราะว่าเฮาก็ใส่ระบบน้ำที่มันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ ดินมันก็จะหลวมแหน่จักหน่อย เป็นดินคูนใหม่นำ เห็นบ่ครับพี่น้อง ต้นไม้มันเซมันเอนปานใดนะ เฮาก็จะตอกนะครับ ในการตอกจะเอียงเล็กน้อยเด้อครับเด้อ ตอกลงไป 50 เซน แล้วก็นะครับ แล้วก็นี่ครับ เอาเสือกฟางมัดไว้ เป็นหยังต้องใส่เสือกฟาง ในกรณีที่เฮาขี้คร้านเอามาแก้ครับ เสือกฟางมันจะผุพังไปเอง ต้นไม้มันก็จะอยู่ได้ของมันเองนะครับ ที่สำคัญนะครับ ใส่ไม้เป็นแบบนี้ระวังแต่นะครับ มันจะติดเด้อครับพี่น้อง เฮาก็คอยมาเบิ่งนะครับ ถ้ามันแตกแหนงตา เฮาก็มาเซาะออกนะครับ นี่เห็นบ่ครับ ต้นไม้บ่ทันถึงปีเด้อครับ ถือว่างามแฮงนะครับ เป็นแนวทางนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ประคองเฮ็ดไปนะครับ เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ สำหรับเครื่องมือทุ่นแรงนะครับ เลื่อยโอซากะนะครับ สามารถจิ้มที่ตะกร้าได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ฝั่งซ้ายมือนะครับพี่น้อง